สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด่นเลขวิ่ง แล้วก็มีแนวทางเลขเด็ดด้วยนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของเด่นบนอินทรเทวนครนะคะ 10 หน่วยล่างของเวียงพิงนะคะ หน่วยบนของ @KE ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ เราก็จะมีของนกนำโชค @รุ่งรุ่งนะคะ ผีเสื้อเทวดาให้โชค หนูผีพเนจร แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูหน่วยบนของ @KE กันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา4ตัวนะคะ ก็เลข1ก็เข้าไปสำหรับหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ หลักหน่วยของ @KE ให้มา4ตัวเหมือนเดิม ก็จะมีเลข9 เลข8 เลข0 แล้วก็เลข1นะคะ ใครมีหลัก10บนแม่นๆ ก็ลองหามาเติมดูนะคะ เม้นบอกแอดบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจาก @KE ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ 10 หน่วยล่างของเวียงพิง แนวทางงวดนี้ให้มา5ตัวด้วยกันก็จะมีเลข1 เลข4 เลข5 เลข7 แล้วก็เลข0นะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครชื่นชอบของเวียงพิงอยู่ก็เซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เด่นบนอินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา4ตัวนะคะ ก็เลข8เข้าไปในส่วนของหลักร้อย ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นบนของอินทรเทวนคร ให้มา4ตัวเหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมเลย จะมีเลข5 เลข6 เลข7 แล้วก็เลข9นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้ากี่ตัวนะคะ 1 หรือ2ตัว หรือจะมา3ตัวเลยหรือเปล่า ก็ลองดูค่ะนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอินทรเทวนครด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดระเด่นนะคะ ข้อมูลเลขล่าง แนวทางงวดนี้เขาให้เลข1มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ส่วนเลข2ก็มา2ล้านเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับแอดระเด่น ตัวเจาะเลขล่างก็จะมี15 27 แล้วก็39นะคะ ใครชื่นชอบผลงานของแอดระเด่นอยู่ก็มาเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของศาลาพักใจ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้มา2ชุด ชุดแรกให้เลข4กับเลข5 ชุดที่2ให้เลข0กับเลข9 ระวังเลขเบิ้ลก็คือ44 55 00 แล้วก็99นะคะ ส่วนเลขตารางของเขาก็จะให้เลข0เลข1เลข9เลข5เลข2เลข3แล้วก็เลข4นะคะ ใครชื่นชอบคู่ไหนตัวไหนของศาลาพักใจก็ลองเม้นบอกแอดบ้างนะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะนิดนึง ลองหาเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศาลาพักใจด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคู่โต๊ดบน แนวทางงวดนี้ของเขาจะให้มา2คู่ชุดก็คือเลข96กับ97นะคะ ก็เน้นไปที่เลข9นั่นเองเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคู่โต๊ดบนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ @รุ่งรุ่งนะคะ แนวทางงวดนี้เจาะเลข3ตัวของเขาจะให้356 2ตัวจะมี35 63 56 แล้วก็52นะคะ ใครชื่นชอบผลงานของ @รุ่งรุ่งอยู่ก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของนกนำโชคเลยนะคะ แนวทางงวดนี้เลข2ตัวให้มา5คู่ชุดก็จะมี83 84 85 94 95 ข้อมูลชุด3ตัวก็จะมี385กับ495นะคะ ใครชื่นชอบของนกนำโชคอยู่เนาะ ตัวเลขของเขาไม่เยอะเลยก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากนกนำโชคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของผีเสื้อเทวดาให้โชค แนวทางงวดนี้ค่ะชุดนางฟ้าจำแลงนะคะทานบารมีให้มา5คู่ชุดก็จะมี67 50 69 27แล้วก็19นะคะ อันนี้ไม่ได้ระบุพิกัดมานะคะว่าเลขบนหรือเลขล่าง ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นของผีเสื้อเทวดาให้โชคเหมือนกันแต่เป็นข้อมูลเลขล่าง25ชุดนะคะเป็นข้อมูลชุดเต็มของเขายังไม่ตัดเนาะ ของเขาก็จะมี21 31 41 51 71 22 32 42 52 72 27 37 47 57 77 28 38 48 58 78 29 39 49 59แล้วก็79นะคะ ส่วนข้อมูลเลขดับของเขาแอดยังไม่เจอเนาะเดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะรีบนำมาแบ่งปันกันให้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของหนูผีพเนจรก็แนวทางงวดนี้นะคะข้อมูลเลขบนของเขาเน้นไปที่เลข6เจาะเลข3ตัวจะมี4 6 9 2ตัวบนคือ6 9ส่วนเลขล่างก็เน้นไปที่เลข6เหมือนกันเลยตัวเจาะก็คือเม็ดเดียวคือ69นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนูผีพเนจรด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะกับเลขมหาเฮงแนวทางงวดนี้ให้มา2คู่ชุดจะมี71กับ72เน้นไปที่เลข7นะคะ ก็ช่วงนี้เลข7มาค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะไม่รู้ว่างวดนี้จะมาต่อหรือเปล่า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนู เลขมหาเฮงด้วยนะคะขอประทานโทษ ต่อมากันเลยค่ะจะเป็นของนางฟ้าพารวย9นะคะก็ ให้มาทั้งหมด54ชุดนะคะก็ลองดูค่ะ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะสำหรับนางฟ้าพารวย9ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองเซฟเก็บไว้หรือหาแนวทางเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากนางฟ้าพารวย9ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์กรกาฬสินธุ์แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข0กับเลข5 ตัวเจาะจะมี 02 52 05 55 07 57 09 แล้วก็ 59 นะคะ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบอาจารย์กรกาฬสินธุ์อยู่แอดก็นำมาฝากกันแล้ว ก็อย่าลืมเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็ต้องการหาข้อมูลสำนักไหนเราก็สามารถเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหามาแบ่งปันกันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ